สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภ พบกับ channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะคะความสัมพันธ์ ของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2562 ค่ะ channel นี้นะคะอยากจะให้ยึดตามหลักของลัคนานะคะลัคนาก็คือการที่เอาเวลาเกิดเวลาตกฟากเราเนี่ยค่ะไปหาตำแหน่งทางโหราศาสตร์นะคำนวณหาก็จะได้มาเป็นลัคนา ถ้าใครไม่ทราบลัคนานี้นะคะก็สามารถหาได้นะถ้าคุณมีเวลาเกิดนะง่ายมากเข้าไปใน Google เลยค่ะแล้วก็ search เลยว่าวิธีการหาลัคนาเขาจะมีวิธีให้เรามีเว็บไซต์ให้เราเข้าไปเติมแล้วก็จะคำนวณหาลัคนามาให้นะคะ ทำไมถึงอยากจะให้ยึดลัคนาเพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยนะคะเกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันปีเดียวกันถ้าเวลาเกิดไม่เหมือนกันเนี่ยก็ดวงก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่ะค่ะดังนั้นก็เลยอยากให้ยึดจากลัคนาแต่ถ้าท่านใดนะคะไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่ชัดก็ไม่ต้องเครียดนะคะก็ยึดตามหลักราศีเหมือนปกตินี่แหละนะคะราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่13เมษายนถึง13พฤษภาคม เก๋จะบอกตลอดนะคะบอกทุกคลิปบอกทุกตอนคนที่ติดตามกันประจำก็อาจจะเบื่อแล้วแต่เก๋จะบอกซ้ำอีกสักรอบนะคะ เผื่อสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมองค์รวมนะทิศทางสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนเดือนนั้นๆนะคะไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะโดยอาศัยโยกเกณฑ์ของดวงดาวเนี่ยเป็นหลักแล้วก็ให้ไพ่เนี่ยเป็นส่วนขยายสิ่งที่เกิดขึ้นให้เห็นเด่นชัดเจาะเป็นเรื่องๆที่มันเด่นขึ้นมา ดังนั้นขอให้ทำใจให้เป็นกลางในการชมคลิปมีสติในการรับชมแล้วก็มีวิจารณญาณด้วย เรื่องราวของความรักเนี่ยนะจริงๆแล้วแรงขับเคลื่อนสำคัญที่สุดเนี่ย ดวงดาวยังไม่เท่าไหร่นะคะหัวใจของเราเองเนี่ยจะเป็นคนตัดสินเป็นคนเลือกหรือเป็นคนขับเคลื่อนไปว่าจะเอายังไงกับทิศทางเรื่องราวความรักของเราดี แต่สำหรับท่านใดนะรู้สึกพอดูแล้วมันตะขิดตะขวงใจอยากจะเจาะลึกให้เป็นเรื่องราวส่วนตัวของเราอันนี้ต้องมาติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะตาม Line ID ที่ให้ไว้ และการดูดวงส่วนตัวเนี่ยบอกเลยนะต้องขออนุญาตมีค่าครูนะคะเพราะเป็นการเปิดดวงเฉพาะตัวแล้วก็ทุกส่วนหนึ่งของค่าครูเก๋จะไปแบ่งไปทำบุญให้กับท่านที่อนุญาตให้เก๋เปิดดวงชะตาค่ะ เอาละค่ะเข้าเรื่องนะคะเพื่อนๆบอกโอ้จะพูดอะไรกันนักหนาเอาละขอเข้าเรื่องจุดไคลแม็กซ์สำคัญก็คือความรักของชาวพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2562 ค่ะ ต้องบอกว่ามันแบ่งออกเป็นหลายหลายแง่มุมหลายหลายมิติหลายหลืบนะคะหลายเหลื่อมคือต้องบอกว่า หลายเหลี่ยมมุมอย่างนี้เอาอันดับแรกเลยต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะชาวพฤษภเนี่ยนะที่มีคู่อยู่ในช่วงเวลานี้นะคุณจะมีบรรยากาศเหมือนกับว่าคุณจะรู้สึกอื่นๆกับคู่อะรู้สึกอื่นๆรู้สึกแบบ ไม่ค่อย เหมือนกับรู้สึกไม่ค่อยไว้วางใจคู่ของคุณนะคะคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับเอ๊ะเขามีอะไรแปลกไปหรือเปล่าทำไมช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยจังหรือว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ทำไมเขาไม่ค่อยมีเวลาให้นะหรือว่า มีอะไรไม่ชอบมาพากลซุกซ่อนอยู่หรือเปล่าเหมือนมีอะไรแปลกๆอะค่ะที่เหมือนแบบบอกคุณไม่หมดนะหรือว่าเอ๊ะทำไมคู่คุณหรือคนรักของคุณเนี่ยมีเวลาให้กับคนอื่นมากมายทั้งหมดนะให้กับงานครอบครัว ครอบครัวนี่หมายถึงครอบครัวเขานะคะเพื่อนฝูงแต่กับเราเนี่ยเหมือนกับเขาไม่ค่อยมีเวลาให้หรือทำอะไรไปก็ทำแบบแกลนๆทำแบบไม่ได้ตั้งใจทำให้อะแบบไม่ค่อยมีใจเหมือนแบบทำแบบขอไปทีทำเพราะหน้าที่ทำให้คุณรู้สึกแบบเหมือนน้อยใจแล้วก็คิดมากสับสนบางทีพวกบางช่วงนี่ก็ คือแบบ ไม่รู้ยังไงทั้งที่จริงๆแล้วต้องบอกนะคะ ว่าตัวตนชาวพฤษภเนี่ยลัคนาราศีพฤษภเป็นคนธาตุดินนะคุณจะมีความอดทนเนี่ยสูงถ้าไม่ที่สุดจริงๆเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณจะไม่อยากไปพูดหรือโวยวายอะไรอะนะ แต่คราวนี้คุณรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างอะบางคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคู่เปลี่ยนไปมีอะไรลึกลับซับซ้อนเหมือนซ่อนอยู่นะ บางคนก็อาจจะเป็นความคิดมากของเราเองแต่บางคนก็โดนอิทธิพลเรื่องนี้จริงๆนะคะคือมันเหมือนกับนี่คือพูดจากไพ่นะเหมือนคู่ของคุณช่วงนี้เหมือนบอกอะไรคุณไม่หมดอะ เหมือนบอกคุณไม่หมดหรือเหมือนกับ มีอะไรเคลือบแคลงแฝงอยู่เหมือนเขาอยากจะไปแฝงหรือไปเหนี่ยวใครเข้ามาหรือใครข้างนอกอยากอาจจะพยายามจะเหนี่ยวแฟนคุณออกไปมันมีเรื่องราวแบบนี้ได้นะคะในเดือนนี้นะทั้งที่จริงๆแล้วคุณบอกจริงๆแล้วคุณจะเป็นคนที่อดทนมากๆแล้วก็เป็นคนไม่ค่อยคิดเล็กคิดน้อยนะแต่เดือนนี้มันเหมือนมันเห็นอะไรแบบแปลกๆจนทำให้รู้สึกว่าเหมือนมันมีความลับมันบอกไม่หมดมีการใส่รหัสโทรศัพท์อะไรประมาณอย่างนี้คือมันดูแล้วมันยุ่งไปหมดคุยโทรศัพท์ก็มีเสียง2เสียง3อะไรประมาณอย่างนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะคะจะมีประมาณอย่างนี้ คือทำให้คุณรู้สึกว่าคราวนี้คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณแล้วค่ะเหมือนพฤติกรรมแปลกๆนะ ทีนี้ต้องบอกเลยว่าการที่คืออยากให้ต้องบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะคะอยากให้ชาวพฤษภทำใจให้สบายๆนะถ้าคุณยังจับไม่มั่นคันไม่ตายก็อย่าเพิ่งไปโวยวายอะไรมากมายนะคะอันนี้เป็นการพูดจากเรื่องราวของสิ่งที่เห็นในตอนนี้นะไม่ได้อยากให้คุณเนี่ยไปมีปัญหาอะไรกันดังนั้นขอให้คุณใจเย็นๆและใช้สติในการรับชมนะคะค่อยๆสังเกตและค่อยๆพิจารณานะอันนี้พูดจากสิ่งที่เห็นนะคะจะเป็นแบบนี้ ทีนี้อีกมิติหนึ่งก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยแหละค่ะคุณอยู่ดีๆเดือนนี้ตัวคุณเองเนี่ยคุณก็บอกว่าบางทีการที่มีอยู่ดีคุณก็อาจจะมีอาการเบื่อคู่คุณด้วยอ่ะเพราะเหมือนกันที่บอกบางทีคู่คุณเนี่ยให้เวลากับคนอื่นมากไปจนทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนกับเขาไม่ค่อยให้กำลังใจคุณอ่ะไม่ค่อยสนใจความรู้สึกของคุณ ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะหวั่นไหวไปกับคนที่เข้ามากระทบใหม่ในชีวิตของเรานะ ในที่นี้หมายความว่า ทั้งคือหมายความว่าบางทีตัวเราก็มีคู่อยู่แล้วมีคู่ชีวิตมีสามีมีภรรยาแต่ด้วยความที่เขาอยู่กันมานานเขาหรือเธอคนนั้นก็ไม่ค่อยตอบโจทย์อะไรบางอย่างทำให้สีสันบางอย่างในชีวิตหายไปแล้วตัวคุณเองอาจจะต้องไปเกี่ยวหรือไปทำอะไรผูกพันอะไรกับใครไปทำงานร่วมกับใครหรือเข้าสังคมอะไรใหม่ๆทำให้คุณเองเนี่ยค่ะอาจจะเผลอตัวเผลอใจปล่อยใจแอบไปปิ๊ง แอบไปชอบคนเขาได้นะ มันอาจจะผ่านมาในรูปของแบบของกัลยาณมิตรคืออีกฝั่งนึงไม่รู้เขาคิดอะไรกับคุณหรือเปล่าแต่ตัวคุณเนี่ยคิดไปแล้วแบบนี้ได้นะคะคือเขารู้สึกว่าเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่คู่ของคุณไม่มีกับคุณนะ หรือบางครั้งเนี่ย เผลอไผลไปในเรื่องของงานคือทำงานร่วมกับไม่ได้ว่ายกอย่างเช่นเจ้านายหรือแม้กระทั่งคนที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเราทำไมเขาดูมั่นคงดูเป็นผู้ใหญ่ดูเป็นสิ่งที่คุณต้องการเหมือนก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ทำให้คุณอาจจะเผลอใจไปชอบเขาหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีลักษณะเผลอแบบแอบรักออนไลน์ก็คือว่า คือคนนี้เราแอบชอบอยู่แต่ไม่ได้อะไรนะขอให้วันหนึ่งได้ไปดูเขาส่องเขาใน Facebook ใน IG ก็มีความสุขแล้วคือชีวิตจริงมันน่าเบื่อกับคู่มากก็เข้าไปอยู่ในอย่างเนี้ยอย่างน้อยหรือว่าคุยกับคนในโลกออนไลน์อ่ะเหมือนได้เป็นตัวตนของคุณอีกคนหนึ่งก็ได้นะคะนี่ก็เป็นอีกเหลื่อมมุมหนึ่งของชาวพฤกษ์ลัคนาราศีพฤษภที่จะเป็นได้นะ ทีนี้สำหรับคนโสดต้องบอกคนโสดในเดือนนี้นะคะคุณมีจังหวะเวลาที่จะเจอมิตรภาพอะไรใหม่ๆเข้ามานะแต่ว่าต้องระมัดระวังว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วแต่คุณนะกระดอกบางที อาจเผลอไปปิ๊งเขาด้วยอ่ะคือรู้ว่าเขามีแต่ชอบอะไรประมาณนี้คือมันเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่คุณรู้สึกคุณตามหาทั้งที่คุณรู้แล้วว่ามันไม่สมควรมันไม่ควรแต่ก็เป็นเผลอใจเข้าไปนะคะมันจะเป็นแบบนี้ได้กลายว่าเราไปเป็นรักซ้อนโดยที่เราไม่รู้ว่าเรายังไงหรือไม่ยังไงมันเหมือนกับ มันเผลอใจเผลอไผลเข้าไปแล้วล่ะทีนี้บางทีหลายๆคนนะทีนี้ถ้าเกิดตอนนี้ใครเริ่มคิดแบบนี้อยู่นะคะถ้าบวกลบคูณหารแล้วมันไม่คุ้มกันอาจจะถอนตัวกลับมาได้นะแต่ถ้าใครที่ถลำไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็ยังอาจต้องเป็นเรื่องราวความรักแบบนั้นอยู่ถ้าใครมีรักแบบนี้เราก็ต้องอยู่ในทิศทางของเรานะคะมันก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรมาก ทีนี้แม้กระทั่งคนที่เข้ามาใหม่ก็ต้องระมัดระวังนะคะชาวโสดคนโสดของชาวพฤษภมันเหมือนกับเรื่องของคุณมันจะเหมือนกับเป็นสองแง่อย่างนี้ตลอดไงคนโสดก็ต้องระวังไอ้คนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วจะมาปิ๊งคุณโดยที่เขาบอกคุณไม่หมด บอกไม่หมดแต่ จะใช้แบบใช้เขาเรียกใช้การพูดจาใช้คือเขาดูเราเป็นใช้สิ่งที่เราขาดตีเนียนเข้ามาหาเราดังนั้นมันจะเป็นเรื่องราวแบบนี้นะบางคนเนี่ยไม่ได้อยากไปเป็นกิ๊กเป็นซ้อนใครนะแต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใดเนี่ยบางคนเนี่ยถูกเหมือนถูกหลอกเลิกกับแฟนแล้วเขามาบอกเราแต่จริงๆแล้วยังเลิกกันไม่เสร็จนะหรือตอนแรกทำบันรักเรามากแต่จริงๆแล้วแอบซุกแฟนซุกคนที่บ้านไว้คือจะมีเรื่องราวแบบนี้มาดังนั้นนะคะเดือนนี้จะค่อนข้างเหมือนกับ ผิดจังหวะผิดเวลานิดๆนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้มันจะมีอีกประเภทหนึ่งที่ว่าก็เหมือนที่บอกอ่ะ อันนี้สำคัญมากก็คือเหมือนกับหลายๆคนนี่นะคะ เลิกกับใครคนนึงไปนานแล้ว มันจะชอบวนเวียนอยู่แบบนี้ตลอดเลยนะชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีเรื่องราวแบบนี้ แต่เหมือนยังไม่ลืมรักเก่าอ่ะ ไม่ลืมไม่ลืม คนใหม่ที่จะพยายามเจาะเข้ามาก็เหมือนจะเจาะมาไม่ได้สักทีนะ แล้วคุณก็เหมือนกับขังตัวเองอ่ะ เหมือนกับใช้ชีวิตแบบไปวันๆสังกตายนะคะ ไพ่บอกว่าคุณถึงเวลาแล้วถ้าคุณเรื่องราวแบบนี้อยู่กับคุณนะ คุณเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ ถ้าคุณยังปล่อยให้ตัวเองไปเป็นเหมือนกับไปผูกจิตไว้กับใครอยู่เนี้ย มันจะผูกคุณไปตลอดนะ แล้วคุณจะไม่สามารถเริ่มต้นอะไรกับตัวเองได้ คุณจะมีชีวิตเหมือนสังกตายไปวันๆ ดังนั้นนะคะ ใครเป็นแบบนี้อยู่นะ จังหวะเวลาที่จะเริ่มต้นใหม่เข้ามาสู่คุณได้แล้วนะ เพราะมิตรภาพอะไรจะเริ่มเดิน เขาเรียกว่าดาวกำลังส่งผลเดินดีเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของคุณแล้วนะ แต่อาจจะยังไม่ใช่เดือนนี้ ก็จะเข้าประมาณสักมีนาอะไรเป็นต้นไป ดังนั้นช่วงนี้นะคะ ใครผูกจิตไว้กับใครกับรักที่เป็นไปไม่ได้ หรือแอบไปชอบแอบไปรักคนที่เขามีเจ้าของแล้ว ซึ่งเราไม่สามารถแตะต้องเขาได้แล้ว เราก็สามารถตัดใจตัวเองได้แต่ตอนนี้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่จะดีสักกว่าค่ะ ทีนี้ไพ่ Oracle ความรักนะคะ ไพ่ใบแรก Chemistry ใบที่2 Codependency ใบที่3 Passion ต้องบอกว่า Chemistry เนี่ยเดือนนี้คุณจะพบคนที่คุณรู้สึกว่าเคมีเข้ากับคุณ เขามาตอบโจทย์สิ่งที่คุณตามหา เขาช่างเข้าอกเข้าใจคุณ เป็นที่ปรึกษาให้กับคุณ เป็นเหมือนสิ่งที่คุณขาด พูดภาษาเดียวกัน มีความชอบความคิดแบบเดียวกัน ที่บอกเดือนนี้คุณมีสิทธิ์เจอแน่นอน แต่ถ้าคุณโสดเขาโสดไม่มีปัญหา แต่มันมีไพ่เตือนมาว่าคุณอาจจะไปปิ๊งคนที่เขาไม่โสด หรือตัวคุณเองไม่โสดแต่เผลอใจไปได้นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ passion ขึ้นมาด้วย คือกะว่าถ้าเผลอใจเผลออะไรกันไปแล้วมันมีการถึงเผลอตัวได้ค่ะ มันไม่ใช่แค่อยากจะมีเพื่อนอย่างเดียวนะ ใกล้ชิดกันไปใกล้ชิดกันมา เพราะว่าห้วงความรู้สึกของคุณตอนนี้มันดูลึกล้ำนะ ซับซ้อน ซ่อนเงื่อน หรือว่ามีเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกอะ passion นะคะ เข้ามาเกี่ยวอย่างมากนะคะดังนั้นนะ ถ้าอยากจะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก็อาจจะใกล้ชิดกันพอประมาณนะคะ ถ้าบางคนต้องดีลงานด้วยกัน หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกัน เพื่อนร่วมสถาบันกัน หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเขาไม่โสด เราไม่โสด อาจจะต้องมีระยะห่าง มีกำแพงระหว่างกันบ้างนะคะ Codependency นะคะ ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ย ขอให้หลายๆคนเนี่ยไปยึดติดกับอารมณ์อะ หรือคาดหวังเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก คือถ้าเวลาคุณมีความรักเข้ามาเนี่ย สมมติคนโสด คุณมีคนใครเข้ามาในชีวิต ตอนนี้คุณก็จะคาดหวังว่าเขาต้องเป็นใครสักคนหนึ่งที่จะร่วมสร้างอนาคตไปกับคุณ แต่ถ้าคุณไม่ได้ดังหวังแล้ว คุณก็จะเสียใจอย่างมาก ดังนั้นนะคะ ใครก็ตามแต่ที่พบใครเข้ามาในช่วงนี้ของชีวิตนะคะ หรือใครที่มีรักอยู่ตอนนี้ อยากจะแนะนำนะคะ ไพ่ใบนี้อยากจะแนะนำว่าให้เราอยู่กับปัจจุบัน อย่าคาดหวัง คืออย่าคาดหวังกับคนรักมากอะ หรือแม้กระทั่งใครมีคู่อยู่แล้วในปัจจุบันนี้เนี่ยอย่าไปคาดหวังกับคนรักว่าทำไมมันไม่เหมือนแต่ก่อน ไม่เหมือนสมัยก่อนที่มาจีบเราเมื่อ10ปีก่อน ทำไมเปลี่ยนไปขนาดนี้ คือดังนั้นขอให้คุณ เขาเรียกว่ามนุษย์ใจคนมันเปลี่ยนได้ทุกวันดังนั้นถ้าเราอยู่กับปัจจุบันและทำปัจจุบันให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะเพราะถ้าเราไปยึดติดกับอดีตหรืออยู่กับในอนาคตมากไปเนี่ยอาจจะทำให้เราเศร้าแล้วก็เสียใจได้นะ นี่ก็คือเป็นการแนะนำจากไพ่ค่ะ ก็ขอจบเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภ ประจำ เดือนกุมภาพันธ์ 2562 ค่ะสำหรับท่านที่มาดูใหม่นะคะกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ถ้าชอบนะคะฝากแชร์คลิปของเก๋ไปในหลากหลายโซเชียลที่คุณมีนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ผลิตคลิปคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ